มึงฮ้อนบ่สาก สากมึงฮ้อนบ่ สาก มึงก็นอนได้วะ แดดฮ้อนบัดนี้คืออยู่ได้ หึ เฮาบ่เข้าห้องแอร์บ่หึ เฮ้ยบ่นำก็บ่บ่นำกูเนาะ ให้กูเว้าผู้เดียว ใครมาวะ นั่นเห็นบ่ลูกกูมาเลย ยาวๆมันเข้ามาใกล้กูได้แบ่งบักนั้น เอ้ยหลบไปก่อน ไปอยู่ไผอยู่มันแยกกัน หามันไว้หามันไว้
แน่แน่แน่
หามันไว้ อืม ร้อนน่ะ ฮ้อนมาหลบแดดตั้งใจเนาะกูรอบ่แบ่งอือกูรอบ่ โอ้ ฮ้อน ขนาดจอยๆยังกูยังฮ้อนเนาะ เอียงกวนเอียงอ้วนกลางๆนี่ใกล้สิตายแล้ว เบิ่งมันโหลด โอ้ป่านนี้ยายยังบ่พามันเข้าห้องแอร์อยู่ยายมันสิตายแล้วยาย
เอาของแกไปลูกไป
มันสิตายแล้ว
มึงเขามันก็บ่กินเนี่ยมันสิตายบ่ย้อนเขา
มันสิตายแล้วอีอ้วนน่ะพามันเข้านะ
มันสิตายย้อนมันบ่กินเขานี่ละเดี๋ยวนี้
มันสิตายนะมันอ้วนนั่นแหละ ฮ้อนเว้ย
ไปไป
จริงเหรอยาย
เขาซะไป
แล้วเข้าจริงๆเหรอยาย
ไปเจ๊
เข้าห้องแอร์จริงเหรอโหร้อนจะตายแล้ว
เปิดแอร์ให้หมาเนี่ยเจ๊ให้ตนซะ
แบงค์ ปะเข้าเข้าเข้าห้องแอร์กันเถอะ
เอาข้างนี้มึง
จะเข้าห้องแอร์แล้วอะ
ออกไปนะโอ้ออกนั่นโลละ
ร้อนมากเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้วจะจะตายแล้วอะ โอ้แดดก็ส่องขนาดมันหลบใต้เตียงแล้วแดดยังมาแรงขนาดนี้
ร้องมาเปิดแอร์เปิดแอร์ข้างเดียวเท่านั้น
แดดมันแรงมากเลยอะ
เออ
จะเข้าห้องแอร์แล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเสียงเป็นไรวะตอนเนี้ยเสียงแหบอะโดนแดดนิดหน่อยเสียงแหบเข้าห้องแอร์ดีกว่านะไป ไปลูก กูรอปะแบงหึกูรอปะ พาเข้าห้องแอร์ได้เร็วๆอีวันมันจะตายแล้วไปไปเร็วลุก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  มาเข้าเข้าห้องแอร์ดอก
เปิดแอร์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 เร็วๆ
ไปเข้าห้องแอร์
เปิดแอร์เปิดแอร์
ยังยังแซงหน้ากูดิกูสวบจังหน่อยนี่
ย่างก็ต้องเบิ่งเขาว่าเขาสิย่างน้ำกลนบ่ มึงใจอ่ะ
ไปเอา เขามาตั้งในหลักก็ยังฮ้อนคือเก่าอ่ะ เออสมัครน้ำโอคาคอ เออ คาคอ โอ้ยเขามาตั้งในหลักก็มาเปิดแอร์เนาะให้เขามาให้ยังไงนี่ ฮ้อนก็เก่าอ่ะนะนั่นยายลืมเปิดยาย อืมไม่ได้ยินอีกโอ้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 เป็น heat stroke โอ้เป็น heat stroke คาคอโอ้ติด heat stroke เป็น heat stroke heat stroke โอ้แอร์คือมาเปิด โอ้ น้ำมันอะไรแอร์ตกวะ อ๋อเปิดแล้วมันทันเย็นซื่ออืมอืมเมียบอยู่ข้างพัดลมนี่แหละเออเมียบแป๊บ เออบัดนี้ไข้แน่บัดนี้บางหนาอีอวดเลยบัดนี้เฮ้ยพัดลมติดอยู่อืม เออจะแป๊บแป๊บ ยาย ยายแอร์คือบ่เย็นยาย
เอา
แอร์คือบ่เย็น
เย็นปะได้ละ
ว้าว เข้ามาแล้ววะเฮ้ยอ้วน
ยังมันเขียว
แมงวันมาเฮ้ยแมงวัน
มันเขียวตามเขาบ้านเนาะ
มาบินอยู่นี่เด้ให้แมงให้จับมาจับแมงวันเอ้าเฮ้ยอย่ามาแย่งข้าวกูกินนะ
ที่ตามมัน
ถ้วยกูยังน้อยอยู่
เอาไปตะตั้งเดี๋ยวเฮ็ดจังได๋สิออกให้
เอ้า อย่านะมึงอะ ถ้วยวันนี้ยังน้อยอยู่ข้าวนะอย่ามาบินวนอยู่ตรงนี้นะโอ้กวนใจกูจังเลยว่าแมงวันน่ะโอ้
ออกแล้วลูกมันออกแล้ว
แมงวันไอ้ซาดเปรต